ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปสัมผัสแล้วก็รวมไปถึงย้อนเวลาค่ะไปดูถนนโบราณจินหลีนะคะใจกลางเมืองเฉินตูมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะซึ่งก็เป็นถนนคนเดินนะคะที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็รวมไปถึงกลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนโบราณดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้มาเยือนค่ะ ค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นภาพแห่งความสวยงามนะคะที่ได้เห็นนี่ก็คือถนนโบราณจินหลีค่ะใจกลางเมืองเฉินตูมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะเป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงโด่งดังเต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็รวมไปถึงกลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนโบราณค่ะโดยนางวิรินตราประภากิจยศพัฒน์นะคะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตได้นำคณะเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตกว่าเจ็ดสิบคนค่ะไปสัมผัสความสวยงามสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางเฉินตูจิวจ่ายโก้ของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะที่ร่วมกับสายการบินนกแอร์ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งถนนจินหลีค่ะมีระยะทางยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเรียงรายด้วยอาคารไม้โบราณแบบดั้งเดิม สอง ชั้นตกแต่งด้วยโคมไฟแดงสลับกับสีทองค่ะประดับด้วยไม้แกะสลักอย่างประณีตนะคะบรรยากาศก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกมากมายค่ะรวมทั้งเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งของกินแล้วก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็สัมผัสกลิ่นอายของความคลาสสิกความโบราณของจีนสมัยก่อนนะคะผสมผสานกับความเป็นแหล่งท่องเที่ยวสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวค่ะ
ไกด์ท้องถิ่นเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่รัฐบาลไทยมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนค่ะด้วยมาตรการวีซ่าฟรีไทยจีนนั้นก็ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศจีนจำนวนมากค่ะในขณะเดียวกันค่ะนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากเช่นเดียวกันโดยเมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั้นก็คือกรุงเทพมหานครภูเก็ตและเชียงใหม่ค่ะ